สวัสดียามสายๆนะเพื่อนๆ เราหยอดน้ำกรดเราก็ มองเห็นเมล็ดอ้าวเห็นกาแฟ เราก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆ กาแฟเราจะสุกแล้ว มันมีสุกบางต้นก็สุกแล้วเพื่อนๆ เราจะปลูกในป่ายางของเรา ปลูกในป่ายางของเราดกด้วยนะเพื่อนๆ โซนโน้นจะเป็นโซนกลางนี้ก็จะเป็นกาแฟหมดเลย จะเป็นกาแฟ กาแฟจะแจมกลางร่องยางนะเพื่อนๆ ใครอยากได้มาทำพันธุ์ไปทำพันธุ์ก็ มาเอาที่สวนนะคะ มาเอาที่สวนเลย ใครอยากได้เมล็ดพันธุ์ เนี่ยมาถอนเอาไปปลูกเลยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เบี้ยเล็กๆมันอะ เยอะเลย เราก็เอาเมล็ดอย่างนี้แหละเพื่อนๆที่เราปลูกนะเราเอาเมล็ดจาก ชุมพรมาปลูกเราปลูกเมล็ดอย่างนี้แหละ แต่ก็ออกหมากออกผลให้เราได้กินได้ใช้อยู่ได้ ถ้ามีเยอะๆก็ได้ขาย แต่เราก็ เอาไว้กินเองอะ กาแฟสดอะเพื่อนๆเราจะแจมตามร่องยาง แต่ก็ดกทุกต้นเลยนะ ปีที่2ที่3ปีนี้แหละ แต่ก็ดกทุกต้นเลยเห็นไหม ดกทุกต้นเลย กาแฟสดๆจากสวนเลยเพื่อนๆ สนใจมาเอาพันธุ์ไปปลูกไว้กินก็มาถอนเอาไปนะคะเพื่อนๆมาถอนเอาที่สวนเรามีเยอะอยู่ พอได้ปลูกอยู่ถ้าใครอยากปลูกไว้กิน 2-3 ต้นหรือว่าเป็น 10-20 ต้นก็พอได้อยู่นะเพื่อนๆมาเอาไปปลูกไว้ที่สวนไว้กินนะ เนี่ยเห็นไหม ดกมากเลยเราปลูกเมล็ดเหมือนกัน เราเอาเมล็ดมาจากชุมพร เราก็ปลูก เพาะใส่ถุงก็เอามาปลูก มันก็ดกนะเพื่อนๆเนี่ย เมล็ดสุกแล้วเนี่ยเห็นไหม ลูกสุกแล้ว ใกล้จะได้เก็บแล้ว แค่นั้นก่อนนะเพื่อนๆไป หยดน้ำกรดให้เสร็จก่อน